สวัสดีคนดูทุกคน
คนดู 230,000 คน
ว้าว
อ้าวแต่มันก็เข้าแค่2 คนนะ
จะดูโอ อืมน่าจะดูโอ ไม่รู้ดูโอ vs Squad หรือเปล่า
เฮ้ย
อืม
เติมเกาะก่อน เฮ้ย เอาแล้วเหรอ
โห
เอาแล้วเหรอ
First blood. Your teammate has been killed.
First Blood
Get the dog tags and help them return to the battle.
ด้วย เขาเปลี่ยนตรงนี้ไว้ หลวมจัด อย่าเพิ่งแรงเราจะตก
ออกก่อนแล้วกัน
ตามกัน ละ ได้เขาได้เขาได้ตอนนั้นถ้ามันอยู่ไกล
Watch out. K9 unit incoming.
ตรงนี้ดิ
โอ๊ย
Holographic decoys released.
ปืนดิ
ทำไมมาหลายทางจังวะ โอ๊ย
First blood.
ฮะ อ๋อ มันขึ้นไอ้นี่ไง เครื่องบินไง เมื่อกี้มันขึ้นเครื่องบินเตือนไง
มันก็ขึ้นปกติ แอดลาสอะเวลามีคนเข้าไปเปิดแอดลาส เป็นมะเนี่ย
เล่นไม่เป็น ให้เกียรติชุดด้วย
ก็แต่เล่นโง่ก็ไม่เอานะ
Is almost ready.
ให้เกียรติชุดด้วย
ก็แต่เล่นโง่ก็ไม่เอานะ
<laughs>
มา
มาแล้ว มาแล้ว อยู่ข้าง บนแน่เลย
The safe zone is collapsing.
นี่
สวย
ได้ ใครว่าผมกากฮะ
จะถามอีกเหรอ
<laughs> ไม่กล้าขิงซะด้วยประเด็นอะ เฮ้ย ตกใจนึกว่ามีคนวิ่ง ทำไมเราไม่เจอใครเลย
Airdrop has been delivered.
จริง ก็จะอยู่บนหอคอยของเรา ลำบากคุณเจ เอ๊ะ
โอ๊ย
Airdrop.
มีคนเข้าไปข้างข้างขวาข้างขวา ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเออ เออ
บอทเหรอ
เออ
มันบอกว่าอะไรนะ ใช้เกิด
Airdrop has been delivered.
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย
เปิดแอดลาสเหรอ
เฮ้ยมันเจออ่ะ
เธอเปิดแอดลาสใช่ไหม
เออ
มันก็เจอสิ
Out. K9 unit incoming.
โอ้ชิต
ออกมาจากตรงนั้นต้องออกจากวง
เข้าตึกได้ปะ
เอาได้
Airdrop has been
มันไปซะ
Get some rest, soldier. Location exposed.
อ๋อ
Don't give up. Ready. Airdrop has been delivered.
Hi hi อุ้ยได้ BY
Engaging the enemy. Enemy down.
ฟาร์มเต็มกระเป๋ายัง เฮ้ยฮอมา สวัสดีชาวโลก
Warning,
ว้า
EMP drone has been deployed. Get some rest, soldier.
ไปแล้ว เธออยู่ไหนเนี่ย
Engaging the enemy.
นี่สวยไหมต้นคริสต์มาส
โอ้โห
เฮ้ ย
ขวาขวา
อ้า
Teammate has been
เออ
เฮ้ย เป็นไร
กด
<laughs> โดนอะไรอ่ะ
คน
เฮ้ยคน เฮ้ย
แกใส่ไง แกที่ตกใจเนี่ย
เฮ้ย เต็มเลยวะไปเมืองนู้นนะ
ไปก่อนไม่รอแล้วนะ เฮ้ยคน
โอ๊ะ
Engaging the enemy. Engaging the enemy. Enemy down.
ไม่มีไม่มี
นี่ดูท่า
Your reality has come to an end.
นี่
Rot alone in your own defeat.
เท่ไหม เหมือนดูอนิเมะปะ
ไม่มีอีกมีอีก มีอีก
ไหนอะ เติมกระสุนแป๊บ เฮ้ยใช้ท่าใช้ท่า
ทำอะไรทำอะไร
Your reality has come to an end. Rot alone in your own defeat.
Chip terminal is almost ready.
ไม่เท่ตรงไหน เขาบอกไม่เท่ว่ะ ไม่เท่ตรงคนเล่น อ๋อ
Airdrop has been delivered.
หมดหมดหมด
ล้มแล้ว
หมด
Execute
Your reality has come to an end. Rot alone in your own defeat.
นี่
Airdrop incoming.
The airdrop is coming. Engaging the enemies.
โอ้ย
Enemy down.
มีอีกเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ไงใช้แค่นี้
ดูนะ นี่ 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 <laughs>
นี่
Holographic decoys released.
Changing mag, cover me.
ฉันว่ามีคนมาว่ะ
อ๋อลงไปแล้วนี่หว่า
นี่ไง
Engaging the enemy. Enemy down.
นี่
ไปก่อนไป
Airdrop has been delivered.
โอ๊ย
Chip terminal is almost ready. Holographic decoys released.
คน
ยาฮู
Watch out.
Engaging zombies.
มีคนเหรอ
Holographic decoy. Airdrop has been delivered.
โอ๊ย เกาะหมดเกาะหมด <laughs>
I'm down!
เกาะหมด ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่รับเพื่อนด้วย โอ้
อ่ะ เฮ้ยมีสไนด์
Holographic decoys released.
ตรงเธออะข้างตรงนั้นอ่ะ
โอ้
อืม
Don't give up. You can still return to the battle.
มีคนโดด
วิ่งเข้าเลยเมื่อกี้ วิ่งพุ่งเข้าหาเลย
เฮ้ยสไนด์
<laughs> เปิดก่อนได้ล่วง ล่วงจริง ล่วงเป็นกล่องเลย
Collapsing. Airdrop incoming.
เอ้ย